หน่วย ดอเด็กสมบูรณ์ เรื่องการปฏิบัติตนให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยดอเด็กสมบูรณ์
เรื่องการปฏิบัติตนให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณครูมีภาพเงาปริศนามาให้เด็กทายกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปทายกันเลยค่ะเด็กๆ
ภาพเงาปริศนา เฉลย ภาพคนกำลังออกกำลังกายนั่นเอง
ค่ะ จากที่เราไปทายภาพเงาปริศนาเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ
ค่ะเป็นภาพคนกำลังออกกำลังกายค่ะ
ค่ะ การปฏิบัติตนทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เด็กๆจะต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น นม ไข่ เนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ และที่สำคัญเลยค่ะ ต้องดื่มน้ำวันละ 8 แก้วค่ะ
ค่ะเด็กๆ นอกจากรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วนะคะ เราก็ยังจะต้องออกกำลังกายทุกวัน แล้วเด็กๆก็อย่าลืมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีเมนูที่จะทำให้เรามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เมนูอะไรคะคุณครูวิว
เมนูไข่เจียวนางฟ้าค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูไข่เจียวนางฟ้า
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะมีไข่ไก่ หมูสับค่ะ ปูอัด ต้นหอม แครอท เครื่องปรุง และน้ำมันพืชค่ะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เด็กๆ เริ่มแรกเลย เราจะตอกไข่ลงไปค่ะ
ใช้ไข่ไก่ โอ้
ว้าว เริ่มที่การตอกไข่ใบที่2ค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะเด็กๆ แล้วก็ใส่ปูอัดค่ 1 ช้อน ต่อไปนะคะเด็กๆเราก็จะมาใส่ต้นหอมค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่แครอทกันค่ะเด็กๆนี่เมื่อได้แล้วนะคะเราก็จะมาคนให้เข้ากันค่ะตีทุกอย่างรวมเข้ากันเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะเด็กๆน่าทานไหมคะ ไข่เจียวนางฟ้าของเรานะคะ เมื่อคนทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสค่ะ ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะคะเด็กๆเดี๋ยวจะเค็มเกินไป เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็ไปตั้งกระทะกันค่ะเด็กๆระหว่างที่เราตั้งกระทะนี้เราจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ เพราะว่ากระทะมีความร้อนมากเด็กๆต้องระวังนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ระหว่างนี้เรารอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะเด็กๆ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไข่ลงไปเลย พร้อมแล้วนะคะเด็กๆ ว้าวเด็กๆสังเกตนะคะเป็นยังไงคะเด็กๆ ตอนนี้คุณครูหอมมากเลยค่ะเด็กๆได้กลิ่นหอมหรือยังเอ่ย ไข่เด็กๆสังเกตไข่เจียวของเรานะคะ ฟูมาก หอมมากเลยค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราก็จะทำการกลับไข่อีกทางหนึ่งนะคะพร้อมหรือยังคะเด็กๆเอาแล้วนะ เดี๋ยวให้เดือดอีกนิดนึงค่ะ 1 2 3 บุ๊บนี่โอ้โห สีเหลืองหอมน่าทานมากค่ะเด็กๆ ขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆอาจจะต้องดูคุณพ่อคุณแม่ทอดให้นะคะ ดูห่างๆนะคะเด็กๆพอน้ำมันอาจจะกระเด็นโดนเด็กๆได้ นี่ได้สารอาหารครบทั้ง5หมู่เลยค่ะเด็กๆมีทั้งผักทั้งโปรตีน โอ้โห เท่านี้ไข่เจียวของเราก็เรียบร้อยแล้วหอมมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลย เป็นยังไงคะเด็กๆน่ารับประทานมากๆเลยโอ้โหกลิ่นช่างหอมเย้ายวนคุณครูมากแล้วตอนนี้ของเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆทำเสร็จหรือยังเอ่ย ค่ะเด็กๆหลังจากที่เราทำไข่เจียวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะเด็กๆกลิ่นช่างหอมเย้ายวนเหลือเกินเนี่ย ได้สารอาหารครบทั้ง5หมู่เลยนะคะเด็กๆก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงค่ะ
ค่ะเด็กๆอย่าลืมกลับไปชวนคุณพ่อคุณแม่ทำไข่เจียวของเด็กๆให้ดูที่บ้านด้วยนะคะและอย่าลืมถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ดูด้วยนะคะ
ตอนนี้คุณครูเปิ้ลหิวมากแล้วค่ะคุณครูวิวเดี๋ยวคุณครูขอตัวไปทานไข่เจียวกันก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบาย
ค่ะ